จะมาสอนเลี้ยงลูกนกนะครับ ก็จะพูดรวมๆเลยนะ สำหรับน้องที่ถามเข้ามาเรื่องนกกางเขนเลี้ยงไงนะ ถ้าเกิดได้มาไซส์ลูกป้อนอย่างนี้นะ ช่วงนี้พายุเข้าด้วย ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะ ก็ได้ไปเจออีกนะ เจอทั้งงูเจอทั้งนกนะ วันนี้ ก็หลักๆก็จะใช้ตัวนี้นะ เป็นอาหารลูกป้อนนะ ส่วนผสมของยาก็จะมี อย่างนี้นะ ไบโอ B12 วิตามินแก้หวัดนะ แล้วก็ตัวนี้เลย ยาแก้ไข้แบบไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรก็ขอให้เป็นยาแก้ไข้นะ แล้วก็สำหรับอาหารนกที่ฝึก เราต้องรู้ก่อนว่า นกนี่กินอะไร นกกระจาบนี่กินอะไร ธัญพืช ส่วนผมเลี้ยงนกแก้ว ส่วนพี่เลี้ยงนกแก้วอยู่แล้วใช่ไหม มันก็จะง่ายเรามีข้าวฟ่าง เรามีเม็ดทานตะวันพวกนี้กินข้าวฟ่าง มันกินแมลงด้วยนะ กินแมลงแต่เราฝึกไง ให้กินข้าวฟ่าง ให้กินธัญพืช สมมุติถ้าเกิดเป็นนกกางเขน กินแมลง เป็นสัตว์กินเนื้อ พอโตได้เริ่มจิกได้ เราให้กินนี่เลย หัวอาหารไก่ไข่ หรือไม่ก็หัวอาหารหมู ให้เขากินเลย ถ้าเป็นสัตว์กินเนื้อนะ ให้กินอาหารไก่ แต่ไม่ใช่พวกข้าวเปลือกนะ ให้กินพวกอาหารหมู อาหารไก่ไข่นะ นกถ้าเกิดได้มาตั้งแต่ตอนโตแล้ว เราเลี้ยงให้เชื่อง ให้นิ่ง แล้วใส่หัวอาหารไก่ ใส่ข้าวไว้ให้เขานั่นน่ะ นกถ้าเกิดหิว มันจะมีอยู่อย่าง มันยอมอดตายอะตอมใจตายนะ แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงนิ่งแล้ว เราใส่อาหารไว้เลย เราเล่นกับมัน เราต้องเล่นกับมันบ่อยๆ ไปไหนพาไปด้วยได้ยิ่งดีนะ ง่ายๆเลย ใส่อาหารไว้ เราต้องการให้เขากินอาหารอะไร เราใส่ไว้เลยนะ เดี๋ยวเขากินเอง เขาจะเริ่มกินทีละนิดทีละนิดนะ บางทีก็มีรางวัลน่ะ อะไรจิ้งหรีดที่เขาแช่แข็งมาตามห้างตามอะไรอย่างเนี้ย ก็โยนไปให้เขากินหน่อย โยนอะไรอย่างนี้ถือว่าเป็นรางวัล ก็โยนใส่อาหาร คุกๆใส่อาหารไว้ ถ้าเกิดเป็นนกโตนะ ให้เอาจิ้งหรีด ให้เอาพวกแมลงหรือตั๊กแตนวิ่งไปจับเลย แล้วทำให้ตายอะไร แล้วมาคลุกกับหัวอาหารไก่ไข่นะ หรือหัวอาหารหมูคลุกไว้ ทิ้งไว้ ใส่ไว้ เขาก็จะมาเลือกจิกกิน เขาจะมาเลือกจิกกินแมลงแต่มันจะเลอะพวก หัวอาหารไก่หัวอาหารหมูเข้าไปด้วย แล้วครั้งต่อไปเราใส่ไปเนี่ยให้เขากินบ่อยๆเขาก็จะเลือกจิกกินแต่แมลงนั่นแหละแต่ครั้งต่อไป พอไม่มีแมลงแล้วเฮ้ยหิว แล้ว เขาก็จะกินตัวนั้นแหละ แต่ มันก็จะคุยหน่อยคุยเล่นหน่อยมันก็จะคุยเพื่อหาแมลงนะ คุยไอ้พวกเนี้ยเวลากินเลี้ยงมามันจะต้องทำใจนะมันจะคุย แล้วมันก็กิน คุยถ้าเกิดมันเหมือนเด็กอะมันจะเล่นนะ เลี้ยงไม่ยาก นะสำหรับน้องที่บอกว่า สอนเลี้ยงนกกางเขน บ้านตอนโตหน่อย ถ้าเราไปดักได้ตอนโต ให้ใช้วิธีเอาแมลงคลุกกับพวก หัวอาหารไก่ไข่หรือหัวอาหารหมูแล้วแต่สะดวกที่จะซื้อนะ ถ้าเกิดเป็นนกเล็กก็จะเริ่มจากหัวอาหารไก่ไข่ก่อน พอโตไปเต็มที่แล้วก็ตัวใหญ่แล้วก็เริ่มเป็นหัวอาหารหมูหน่อยนะ คือที่บ้านก็ตอนนี้ก็ หลุดมั่งให้คนอื่นไปมั่งนะ เพราะว่านกที่บ้านเยอะมากเลยเลี้ยงหลายสัตว์ค่าใช้จ่ายเยอะ นี่ก็ เยอะมากเลย แต่ไอ้พวกนี้ไม่ได้ปล่อยให้ใครอย่างไอ้นกพวกนี้ก็เลี้ยงรวมกับพวกฟินนะ เพราะว่า เมื่อกี้เพิ่ง ฝนตกหลักๆเนี่ย ใช้นี่เลย ถ้าเกิดสัตว์โดนกัดหรือแผลอักเสบเนี่ย ไปซื้อยาแก้อักเสบก็เคยถ่ายคลิปบอกไปแล้วหลายๆคลิปนะ ผสมกับอาหารแล้วก็ฉีดโดยตรงเข้าอันนี้เลยนะอันนี้ก็เมื่อกี้ก็ผสม อย่างละเม็ด ก็คือเราผสม อาหารเท่านี้เราก็ใส่ ยาไปแค่เม็ดเดียวพอ ยานี้คือแต่ แก้แพ้อากาศไม่แนะนำนะ แก้แพ้อากาศนี่ไม่ว่าจะมิลเสี้ยวหรือว่าครึ่งเม็ดอะไรโคตรแรงเลย ถ้าเกิดจะใช้นี่ ยาแก้ไข้นกต้องเห็นอาการเริ่มต้นของนกเริ่มซึมหรือ